Hello สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่วงเทพธิดาบาร์บี้ดูไพ่ยิปซีกับอาจารย์บาร์บี้นะคะ วันนี้นะคะบาร์บี้จะมาทำคลิป Random Reading นะคะ ในหัวข้อที่ว่า เอ่อ อะไรเดีย เขาเอาเราไปพูดกับคนอื่นว่ายังไงนะคะ หรือว่าอันนี้คือตั้งต้นคลิปเนอะว่าเขาอะเอาคุณไปพูดกับคนอื่นว่ายังไงนะคะ ว่าคุณเป็นใครในชีวิตของเขาหรือว่า ไม่ว่าจะเขาจะพูดอะไรก็แล้วแต่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนอะว่าถ้าเกิดเขาสมมติว่าเขาไปเล่าให้เพื่อนสนิทเล่าคนรอบข้างนะคะของเขาเนี่ยเขาคุยว่าเราเป็นยังไงนะคะ การอ่านครั้งนี้เป็นการอ่านแบบ general reading หรือการอ่านทั่วไปอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเรื่องราวสลับกันบ้างนะคะ วันนี้มามาทุย เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนบาร์บี้ไปคายลิ้นมานะคะ ก็คือไปเอารีเทนเนอร์ออกเนาะ คือลำพังไม่สบายเอง ก็พูดจะลำบากแสนลำบากเลยนะคะ ยังใส่รีเทนเนอร์อีก ก็จะบอกว่าตอนนี้ทยอยทยอยรับคิวทยอยทยอยเก็บคิวแล้วนะคะ เพราะว่าหลังจากที่ป่วยไปแบบเป็นอาทิตย์เลยนะคะ ก็โอเค เดี๋ยวคิวก็จะเริ่มกลับมา run ปกติแล้วนะคะ ใครที่สนใจอยากดูดวงก็ add ไลน์มาได้เลย แอด barbiechisa นะคะ เอ่อมีโปรหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ จนถึงสิ้นเดือนนี้นะคะ หลังจากสิ้นเดือนนี้ก็จะปิดรับแล้วเนาะ และใครที่สนใจน้ำมันเสน่ห์นะคะ แนะนำว่าบูชานะคะ วันที่สิบสองเป็นฤกษ์ดีที่สุด จริงๆอ่ะถามว่าวันไหนก็บูชาได้ แต่ว่าวันที่สิบสองสิงหานี้นะคะ ใครที่สนใจอยากบูชาฤกษ์ที่ดีที่สุดนะคะ ก็มาบูชาได้นะคะ น้ำมันเสน่ห์นี้ฉีดเพื่ออะไรนะคะ ฉีดก่อนที่บาร์บี้ขึ้นนะคะ ขึ้นวิดีโอเนี่ยก็ฉีดนะคะ เพื่อเสริมยอดให้มันปังนะคะ เสริมเสน่ห์ของเรานะ ฉีดก่อนไปเที่ยว ก่อนไปเจอเพศตรงข้าม บางคนต้องทำงานเกี่ยวกับดีลกับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำให้ลูกค้าติดเรา หรือว่าฉีดเอ่อเพื่อทำให้แฟนเก่า แล้วก็ท่องคาถานึกให้แฟนเก่านึกถึงเรา หรือว่าเพื่อให้คนที่มีเรานึกถึงเนี่ยมีเมตตามหานิยมกับเรา หรือว่าชอบเราหรืออย่างเงี้ย ฉีดเสริมความมั่นใจของตัวเองนะคะ ฉีดแทนน้ำแทนน้ำหอมไปเลย เพราะว่าคือฉีดแล้วแบบ หอมมาก กลิ่นหอมมากนะคะ กลิ่นหอมแบบกลิ่นดีมาก แล้วก็ใช้ได้นานด้วยนะคะ อันนี้เป็นของบาร์บี้เองนะ ไม่มีพวกแบบของดำหรืออะไรไม่ดีนะคะ ไม่มีนะ ยังไงก็ไว้ใจได้นะคะ ใครที่สนใจบูชา add ไลน์มาได้ แอด barbiechisa นะคะ อ่ะ มาเริ่มดูกันนะคะว่าเขาเอาเราไปพูดถึงยังไงบ้าง เดี๋ยวก่อนนะคะ ของบาร์บี้นะคะ สามารถดูเรื่องความรักสามเศร้า เรื่องแฟนเก่าได้หมดเลยนะคะ ใครที่สนใจอยากดูเนาะ เขาเอาเราไปพูดถึงว่าอย่างไรนะคะ เอ่อบาร์บี้รู้สึกว่าเขาเคยพูดว่าเขาอะเจอคนคนหนึ่งที่เขารักมากนะคะ เป็นคนที่เขา เหมือนกับว่าเขาไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงต้องรักคนคนนี้นะคะ มันอาจจะเป็น destiny หรือว่ามันอาจจะเป็นพรหมลิขิตก็ได้ที่ทำให้เขาแบบเหมือนแบบ ได้มาเจอคนคนนี้ เขารู้สึกถึงความแบบ เอ่อ แบบรักแรกพบอะค่ะ รู้สึกถึงแบบความ โรแมนติก ความแบบจริงใจ ความห่วงใย ความโหยหากับคนคนนี้ มีความรู้สึกถึงแบบผูกพันอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่แรกเจอเลยนะคะ เขา ไม่รู้สิว่าทำไมแต่เขารู้สึกถูกชะตากับกับคนคนนี้มาก ซึ่งไม่หมายถึงคุณนะ เออ และทีนี้เขาเองก็ณตอนนั้นเนี่ยเขาเหมือนแบบ ไม่รู้จักพออ่ะ ก็เลยมองมองคนคนนั้นเป็นตัวเลือกนะคะ เขาหมายถึงคุณนะ แต่ว่าบี้อ่านอ่านให้ฟังในเชิงแบบเขาพูดกับคนอื่นว่ายังไงเนาะ เขาก็บอกว่าเออเนี่ยฉันอะ คือมันมีคนคนหนึ่งอะที่ฉันรักมาก แต่ฉันอะกลับเหมือนไม่เห็นค่าคนคนนั้น ฉันกลับมองเขาเป็นตัวเลือก และฉันกลับไปทำให้เขาเนี่ยไม่ไว้ใจฉัน ซึ่งถามว่าฉันรู้สึกไงกับเขา ฉันบอกเลยว่าฉันรักเขามาก ฉันมีความห่วงใย มีความโหยหาให้กับเขา มีความแบบ สนใจในตัวเขามาก แต่ฉันกลับกลายทำให้เรื่องทุกอย่างมันพัง เพราะว่าคือตอนนั้นอะมันมีอยู่สองอย่าง คือหนึ่ง ฉัน ฉันแอบไปติดต่อแฟนเก่า ฉันแอบกลับไปคบ กลับไปคุยกับแฟนเก่า หรืออีกอย่างหนึ่งคือฉันมีแฟนอยู่แล้ว แล้วฉันก็ดันแบบ นึกสนุกอะไรก็ไม่รู้อะ แบบเอาคนคนนี้เข้ามา เพราะฉันรู้สึกแบบถูกชะตากับคนคนนี้มากๆ ฉันแบบ ฉันรู้สึกรักคนคนนี้มากๆนะคะ The Magician ขึ้นมา และฉันน่ะ ตอนแรกคือฉันน่ะไม่คิดว่าฉันน่ะจะแบบ จะต้องอกหักอะ ฉันคิดว่าฉันเอาอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ย คือยังไง เรื่อง เรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ มันไม่มีทางที่จะแบบโป๊ะแตกแน่นอน คือยังไง คนของ ของฉันกับ กับอีกคนนึงอะ คือไม่มีวันจับได้แน่ๆ อะไรเงี้ย เขาคิดว่าตัวเขาอะคงเอาอยู่อะไรเงี้ย ไม่ ไม่คิดว่าเขาจะแบบเหมือนแบบเกมอะค่ะ แบบว่าแบบ สุดท้ายจะโดนจับได้อะไรเงี้ยเขามองว่าเขาน่าจะเอาอยู่ในความสัมพันธ์นี้อะไรเงี้ยค่ะแต่ผลผลท้ายที่สุดแล้วอะคือเขาเอาไม่อยู่เนาะ เขากลับกลายเป็นแบบว่า เหมือนกับโดนจับได้อะไรเงี้ยเขาไม่เคยคิดมาก่อนเนาะหรือถ้าสมมติว่าตัวคุณกับเขาเป็นแฟนกันใช่ไหมเขาก็คงคิดว่าเออเนี่ยเขาคงแบบไปมีคนอื่นขำๆอะไรเงี้ยแบบแอบแอบมี one night stand แอบกลับไปหาแฟนเก่าแอบกลับไปคุยกับแฟนเก่าแอบกลับไปได้กันอะไรเงี้ยแต่คือเขาไม่คิดว่าคุณจะจับได้เขาคิดว่ายังไงแบบ ยังไงก็อาจจะจับไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยขอแค่ครั้งเดียวแต่ว่าสิ่งที่เขาประมาทไปอ่ะคือครั้งเดียวอ่ะมันทำให้พลาดไงคะแล้วคือถ้าสมมติว่าเขามีแฟนอยู่แล้วอ่ะเขารู้สึกว่า คือไปไปมาๆเว้ยเราดันรู้สึกรักรักเขาจริงๆอ่ะตอนแรกๆก็คือกะเล่นๆแหละกะว่าแบบเออ เหมือนแบบตอนช่วงนั้นคือมีปัญหากับแฟนด้วยไงก็เลยแบบทะเลาะกับแฟนเฉยๆก็เลยไปคบกับคนคนนี้เอาคนคนนี้เข้ามาในชีวิตแต่เราอ่ะไม่เคยคิดว่าเราอ่ะจะมารักคนคนนี้เลยคือเรามีความรู้สึกว่า อาจจะแค่คุยกันเฉยๆอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายคือแบบเอ้าดันมารักคนคนนี้เฉยเลยอะไรเงี้ยซึ่ง ก็เราก็รู้นะว่าเขาเป็นคนที่เราอะรักไม่ได้ก็คือมันมันไปต่อไม่ได้มันมองเห็นอนาคตเนี่ยค่อนข้างลำบากเนาะแต่เราก็ยังมีความรู้สึกแบบรักหรือว่ารู้สึกให้กับคนคนนี้อยู่ทั้งๆที่เราก็มีความรู้สึกว่าแบบ ก็ไม่ไม่คิดอะนะคะเพราะว่าเพราะว่าตอนนั้นคืออาจจะเป็นด้วยความห่างไกลเราเราห่างไกลจากแฟนหรือถ้าเกิดว่าคุณเป็นแฟนเขาเขาก็รู้สึกว่าเออเนี่ยมันด้วยความห่างไกลก็เลยทำให้ เขาเหมือนแบบไปรับอีกคนนึงเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็กะว่าจะเล่นๆแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่กลับกลายเป็นรักจริงขึ้นมาเพราะว่า เพราะว่าตัวคุณก็ดีกับเขาแล้วก็มันมีความรู้สึกเนี่ยไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนไม่ว่าจะเลิกกันนานแค่ไหนก็ยังรู้สึกรักอยู่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเนอะเขาไปพูดอะไรกับคนอื่นบ้าง เขาไปพูดอะไรกับคนอื่นอีกบ้างเรื่องของคุณ คือเอาจริงๆอะ เรื่องราวมันก็ผ่านมานานแล้วนะเราเรื่องเรื่องเรากับคนคนนี้คือจบกันนานมากแล้วแต่ทำไมเราถึงรู้สึกว่าเรายังไม่เคยลืมเขาได้เลยวะเออเคยมีประสบการณ์นี้ไหมอะเราเราไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเราถึงแบบ ลืมคนคนนี้ไม่ได้ทั้งๆที่แบบ ชีวิตอะเคยผ่านความรักมีแฟนมาเยอะมากเลยนะแต่บอกเลยว่าคนคนนี้คือคนที่เจ็บสุดเป็นคนที่เราไม่เคยคิดว่าเราจะรักด้วยซ้ำอะแต่ทำไมเราถึงลืมไม่ได้เลย เราอะดันไปวาดฝันอนาคตกับเขาไว้เยอะแบบพูดเรื่องของการแต่งงานพูดถึงแบบ เหมือนเราไปไปขายฝันเขาอะเยอะมากว่าเราจะแต่งงานกันนะเราจะแบบมีอนาคตร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยแต่เธอรู้ป่าวว่าสุดท้ายแล้วอะ คือเขาคนนั้นน่ะ คนที่เรานึกถึงอะก็คือตัวคุณอะเนาะ ลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยพูดหมดเลย แต่กลับกลายเป็นว่าตัวเราอะดันดันแบบจำทุกๆอย่างได้อะไรเงี้ย จำได้ทุกอย่างว่าเคยไปหลอกเขาว่าอะไร จำได้ทุกสิ่งทุกอย่างว่าเราเคยคุยอะไรกันไว้ จำทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเคยทำดีกับเรา ดันดันซวยคือจะไปตกเขา เขาดันตกเราเฉยเลย ตกตกหมายถึงอะไร ตกหมายถึงการที่แบบจะไปทำให้เขารัก ดันไปตกหลุมรักเขาเฉยเลยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ เขาเล่าอะไรต่อ ก็เสียดายนะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไม่ได้โสดไง อืม เสียดายคนดีๆ เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเราผูกพันไปแล้วอะ การที่จะเอาออกจากหัวมันก็ยากไง เรารู้สึกว่าเรารักไปแล้วอะ ให้ทำยังไง คือเรารู้แหละว่าสิ่งที่เราทำอะมันเป็นกรรมเนาะ มันก็สมควรแล้วแหละที่เราจะต้องชดใช้กรรมตอนเนี้ยที่เรารู้สึกอะ มันก็สมควรแล้วที่เราต้องชดใช้กรรมจริงๆนะ ที่เราต้องแบบเผชิญเรื่องราวแบบเนี้ย อืม มัน มันเจ็บปวดอะ เรามีความรู้สึกว่า การที่เราอะต้องมานั่งรู้สึกผิดกับคนคนนี้หรือลืมคนคนนี้ไม่ได้อะ มันก็เป็นกรรมของเราเหมือนกันนะ อะไรอย่างเงี้ย เราเองต้องยอมรับความเจ็บปวด เราต้องยอมรับสิ่งที่เราก่อเอาไว้ การสำนึกผิดคือเหมือนชีวิตเราที่เหลือ มันกลายเป็นชีวิตที่แบบเราจะต้องมานั่งสำนึกผิดกับคนคนนี้อ่ะ เรามีความรู้สึกเครียด เรามีความรู้สึกแย่มากเลยอ่ะเธอ คือแบบ เฮ้ย เราอยากกลับไปแก้ไขนะ เราอยากกลับไปแบบย้อนเวลา ถ้าเราย้อนเวลาได้ เราจะไม่ทำให้เขาอ่ะต้องมาเป็นตัวเลือกของเราเลย นึกถึงเพลงไอ้เนี่ย คนรักคนที่สองอะค่ะ คือเรารู้สึกผิดมากเลยอะที่เราแบบทำร้ายอนาคตคนคนหนึ่ง เรารู้สึกผิดมากที่เราอะเหมือนกับว่าไปดึงคนคนหนึ่งเข้ามาในชีวิต แล้วแบบไปสร้างปมในชีวิตให้กับเขาอะ คือเราไม่อยากทำแบบนี้เลย มันรู้สึกแย่มากๆเลย ถ้าเราย้อนเวลากลับไปได้อะ เราจะไม่ทำแบบนี้ เราจะยับยั้งชั่งใจตัวเองมากกว่านี้ เราไม่รู้ว่าทำไมเราถึงตัดสินใจแบบนั้น แล้วสิ่งสิ่งนั้นอะมันกลับมาทำร้ายเรา เราดึงคนคนหนึ่งเพื่อทำลายชีวิตคนคนหนึ่ง เราโกหกเขา เรายังจำภาพวันที่เขาอะแบบเสียน้ำตาให้กับเราได้เลยนะ วันที่เขาอะบอกกับเราว่าทำไมทำอย่างนี้ ทำไมถึงทำให้เขาเสียใจ ทำไมถึงแบบไม่เลือกเขา ทำไมแบบ ทำไมถึงแบบ ทำลายอนาคตเขาแบบนี้ แล้วก็เราก็ใช้เวลานานมากเหมือนกันที่ในการทำลายอนาคตเขาหรือในการที่ใช้เวลาที่จะศึกษากับเขาอะคือแทนที่เขาจะได้ไปเจอคนที่ดีกว่า แทนที่เขาจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ทั้งๆที่เขาบอกกับเรานะว่า ว่าแบบเออเนี่ยเขาผ่านอะไรมาเยอะ ผ่านความรักที่ไม่ดีมาเยอะมากๆ แต่เราก็ยังแบบเลือกที่จะไปทำร้ายเขาอะคิดดูดิ คือเรามันแย่แค่ไหนอะ คือทั้งๆที่เรารู้ว่าเขาอะแบบ เจออะไรมาเยอะอะเราก็ยังคงแบบ ไปทำร้ายชีวิตเขา เราเราไม่เข้าใจตัวเราเองเลยเว้ยว่าทำไมเราถึงแบบเป็นคนแบบนี้ได้ คือ แผลที่เขาฝังลึกในใจเรากลับกลายไปขย้ำไปแบบ ซ้ำเติมแผลเขาอีกอะคือมันมันแย่มากๆ มันแย่จนไม่รู้จะพูดยังไง อืม เขารู้สึกยังไง ตอนกลับกลายเป็นตอนเนี้ยเขากลับไม่สนใจเราเลย คือไม่ว่าเราจะทำอะไร ไม่ว่าเราจะแบบเรียกร้องความสนใจแค่ไหน คือเขาไม่สนใจเราเลย เขามองเราเป็นฝุ่นไปแล้ว เขามองเราไม่ดีไปแล้ว ไม่ว่าเราจะแบบพยายามที่จะขอโอกาสเขา พยายามที่จะบอกว่าฉันจะปรับตัวเป็นคนดีนะ นึกถึงเพลงไอเนี่ยอาจเคยเป็นคนไม่ดีของพี่กันนะคะ คือเหมือนแบบเราพยายามที่จะแบบไปพูดไปคุยอะไรเงี้ยเขากลับกลายเป็นแบบเกลียดเราไปแล้วอะเออ เราก็รู้นะว่าเราอะสมควรที่จะให้เขาเกลียด เพราะว่าสิ่งที่เราทำกับเขาอะมันเป็นอะไรที่หนักจริงๆ แต่เราเองก็รู้สึกแย่ รู้สึกแบบ ทำไมเราถึงไม่ได้รับโอกาสนั้น เราอยากได้โอกาสจากเขาอีกสักครั้งหนึ่ง เราอยากกลับมาเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อเขา เราอยากชดเชยทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างน้อยอ่ะ ขอเป็นเพื่อนกับเขาก็ยังดี เพื่อชดเชยความรู้สึกผิดบาปที่อยู่ในใจ เรารู้สึกว่ามันเป็นปมชีวิตของเรามากเลยนะ กับการที่แบบเรา เรามีคนคนนี้อยู่อ่ะ เขาเคยเป็นเพื่อนที่ดี เป็นคนที่ดี เป็นคนให้คำปรึกษาที่ดีมากๆ คือบอกเลยตลอดเวลาที่ผ่านมา เราสัมผัสได้ถึงแบบ ความจริงใจของเขา ความแบบสู้ชีวิตของเขา ความพยายามที่จะอยู่เคียงข้างเราอะเรารู้สึกแบบรู้สึกได้เลยว่าเขาแบบมีความพยายามกับเรามาก แต่เรากลับกลายเป็นคนที่แบบ ทำร้ายความรู้สึกของเขาไปได้ เรารู้สึกแบบแย่มากเลยอะไม่รู้จะไม่รู้จะพูดยังไงอะไรเงี้ย ถ้าเป็นไปได้เราอยากจะขอโอกาสเขา เราอยากจะแบบ ปรับตัวเป็นคนที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะอะไร เรายังมีความเป็นห่วง เรายังมีความหวังดีให้ เราไม่อยากจะทำร้ายเขา เราอยากจะให้แบบเขาอะเหมือนมองเราเปลี่ยนไปว่าเราดีขึ้นแล้วจริงๆ แต่ไม่ว่าเราจะพยายามเท่าไหร่ เขาก็ไม่เคยเชื่อเราเลย เพราะว่าแบบประวัติศาสตร์เรามันไม่ดีจริงๆอะเราต้องยอมรับสิ่งสิ่งนี้จริงๆ มันไม่แปลกหรอกในการที่เขามองเราไม่ดี เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ไม่ดีจริงๆนั่นแหละ มาขอดูลัคนาราศีนะคะ ลัคนาราศีที่อะไรที่มีเกณฑ์เนาะ ก็คือเขาแบบอยากจะกลับมาแบบดีกับเรานั่นแหละนะคะ มีราศีกันพิจิกสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็ กันพิจิกสิงห์ธนู กันพิจิกสิงห์ธนู อะไรอะ ตุลนะคะ กันพิจิกสิงห์ธนูตุล อันนี้คือเป็นแฟนเก่าคนคุยเก่าปะเนี่ย Free yourself โอเค ถ้าเขายังไม่กลับมาขอคืนดีนะ คุณกับเขาจะต้องมีการแยกกันนะคะ ถ้าเขายังไม่กลับมาขอคืนดีก็ปล่อยไปก่อนนะ ปล่อยนางไปก่อน ปล่อยให้แบบ ปล่อยไปก่อนนะ เดี๋ยวแบบ เดี๋ยวหน้าที่ของความ ถ้าเขาใช่คู่ของเราอะเดี๋ยวหน้าที่ของโซเมตจะทำงานเอง นะคะ คนคนนี้อาจจะใช่คู่ของคุณก็ได้นะ แต่ปล่อย ปล่อย ปล่อยเข้าป่าไปก่อนนะ เดี๋ยวแบบความรักความสัมพันธ์อะไรเงี้ย เดี๋ยวมันจะทำงานเอง เดี๋ยวโชคชะตาเขาจะทำงานเอง คือปล่อยให้เขาไปเติบโต ปล่อยให้เขาไปเจอความรักครั้งใหม่ๆ ปล่อยให้เขาไปแบบคิดได้ก่อนอะไรเงี้ย เพราะว่าจริงๆแล้วว่าการอ่านครั้งนี้เป็นการอ่านแบบ general ใช่ป่ะ บางคนอาจจะคิดได้ไว บางคนอาจจะคิดได้ช้าอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องปล่อยให้เขาไปแบบไปเรียนรู้ไปเติบโตก่อนเนาะ ข้อความที่เขาอยากบอกคุณหรือคุณอยากบอกกับเขานะคะ ขอบคุณที่ทำให้ฝันของฉันเป็นจริง แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นด้วยตัวของมันเอง รักเธอมากอยากบอกให้เธอรู้นะ อยากพูดกับเธอตรงๆแต่ไม่กล้า เธอเคยรู้สึกเหมือนฉันบ้างไหม เราอาจไม่ได้เกิดมาเพื่อคู่กัน อันนี้เยอะมากเลยนะ เราจะไปต่อกันยังไงดี อยากให้เธอรู้ว่าฉันแคร์ เยอะมากเลยอะทุกคน เสียงบี้ดีขึ้นหรือยัง น่าจะดีขึ้นแต่ว่าอาจจะมีอุดอู้บ้างเป็นบางครั้งนะคะ มาดูเพนดูลัมกันนะคะ ตั้งคำถามใช่หรือไม่ใช่เลยเนาะ จะมีทั้งหมดหลายสีมากนะคะ ถามแอดมินมาได้นะคะ ว่าจะมีสีอะไรบ้างนะ ก็จะมีสีชมพูเสน่ห์ความรัก คนโสดเนี่ยควรต้องมีนะ บอกเลย เพราะว่ามันเสริมจริงๆ ลองบูชาสักสามเดือน ลองบูชาสักเดือนหนึ่งอะ เดี๋ยวจะมี เดี๋ยวจะรู้สึกว่ามีเพศตรงข้ามมาคุยมากขึ้น มีเสน่ห์มากขึ้น อันนี้พูดจริงๆ ความรักก็ด้วยนะคะ ถ้าความรักเนี่ยอธิษฐานเกี่ยวกับคู่ของตัวเองไปเลย แล้วจะสังเกตว่าความรักจะดีขึ้น บอกเลยพกพานะคะ คนโสด จากไม่มีคนคุยอ่ะ ก็มีคนคุยเพื่อนอ่ะ มีคนคุยจริงๆ แต่ของบี้บี้ไม่ได้รู้สึกอะไรมาก เพราะว่าปกติก็ ก็มีอยู่ตลอดนะคะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นเรื่องของโชคลาภเรื่องการเงินการงานนะคะ การประสบความสำเร็จใครที่ชอบเล่นโชคลาภนะคะ เสี่ยงโชคเสี่ยงทายนะคะ สีนี้เลยนะคะ หรือประกอบธุรกิจการงานปังๆเฮงๆรวยๆดูดซับนะคะ พกติดตัวพกติดกระเป๋าตังค์หรือว่าพกเกี่ยวกับเป็นจิวเวลรี่ก็ได้นะคะ ทั้งหมดนี่คือดูดวงได้นะคะ เดี๋ยวบี้มีสอนให้เนาะส่วนสี Tiger Eye กับสีนี้เป็นสีประจำตัวเกี่ยวกับเรื่องของคน อันนี้คนที่เป็นหมอดูนะคะ โดนกลัวกลัวเรื่องทำของ กลัวเรื่องสิ่งไม่ดี สิ่งสกปรก จิตพลังงานลบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ช่วยดูดสิ่งไม่ดีป้องกันภัยนะคะ ใครที่เดินทางบ่อยอุบัติเหตุ อันตรายสุขภาพนะคะ สีนี้เลย หรือว่าจะซื้อไปให้คนที่เรารักก็ได้นะจริงๆนะคะ บางทีเขาอาจจะไม่ได้มีบุญสัมพันธ์ในการมาเห็นคลิปนี้ไง ก็ไปซื้อให้คนที่รักไปวันเกิดก็ได้นะคะ ส่วนสีนี้นะคะ เป็นสีเกี่ยวกับเรื่องอกหักเสียใจ คนที่แบบเจอความรักที่ไม่ดีมานะคะ มันจะทำให้พลังงานเราดีขึ้น คนที่เจอแต่แบบรักสามเศร้า เจอแต่พลังงานลบ เจอแต่คนที่แบบหักอกเรา หรือว่าเจอแต่ความรักที่มีมีแฟนแล้วหรือเสียใจมาซึมเศร้าเครียด อะไรเงี้ย น้องหินจะช่วยดึงดูดพลังงานที่ไม่ดีออกไป แล้วก็ทำให้พลังงานจิตใจเราดีขึ้นเป็นบวกมากขึ้นนะคะ อ่ะ ขอเป็นละกันนะคะ ใช่ไม่ใช่ ถ้าใช่นะคะ หน้าหลังหยุดก่อน ถ้าใช่หน้าหลัง ถ้าไม่ใช่ซ้ายขวาบางทีอาจจะหมุนนะคะ เดี๋ยวบี้มีสอนให้ด้วยนะคะ เมื่อกี้บอกว่าอะไรอะจำไม่ได้นะคะ ขอขอไม่บอกละกันจำไม่ได้ว่าหน้าหลังหมายถึงอะไร พี่คอมเมนต์ให้ด้วยนะ พี่จำไม่ได้จริงๆนะน่ะ แต่น้องขยับไปแล้วอะหน้าหลังนะคะคำตอบคือหน้าหลังนะคะจำไม่ได้เหมือนกัน ใครที่อยากมีน้องบูชาไว้เป็นของตัวเองแอดไลน์มาได้นะคะ โอเค อย่าลืมนะคะ โปรหนึ่งแถมหนึ่งแค่สิ้นเดือนเท่านั้นไม่ต่ออยู่แล้วนะ จริงจังนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะปรับค่าดูด้วยนะ ใครที่อยากได้โปรเดิมนะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ แค่เดือนนี้เท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดยิ่งแอดช้าบาร์บี้ไปต่างประเทศก็เต็มนะคะ เต็มเต็มเร็วก็แค่นั้นเลยนะ บ๊ายบายค่ะ